กบยางกิ้งก่าคู่นะครับแห้งหมดแล้วนี่หว่า แห้งหมดแล้วนะ ไม้เรียกก็เอาเลยเว้ย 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 กับกิ้งก่านะ ไม้แรกก็เอาเลยนะ เรียบร้อยเรียบร้อยอยู่อุ้ยหลุด โอ้ หลุดว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย ตัวโคตรใหญ่นะแต่หลุดนะ โอ้กัดกิ้งก่านะครับกาคู่นะ ไม่น่าเลยวะหลุดได้ไงวะ ตัวใหญ่มากเลยนะ หลุดนะครับ โอ้ เสียดายมากเลยนะ สองตัวเลย โอ้หลุดได้ไงวะ ดูดิจะหลุดอีกไหม อืม อืม ดูดิมันจะหลุดอีกไหม หืม ดูดิ หลุดอีกไหม ใครมากัดนะกัด ยางของ นานิกนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันนะตัวก่อนหน้านี้นะครับ กัดตัวนี้คือตัวที่สามนะตัวแรกกัดแต่มันกัดไม่โดนนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะตัวใหญ่กว่านี้นะครับหลุดนะครับตัวนี้ตัวที่สามนะ เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวที่สองตัวใหญ่กว่านี้นะหลุดเสียดายมากเลยนี่ เห็นไหม เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะครับกบยางของ อันนี้กบยางกิ้งก่าคู่นะครับ อีกตัวหนึ่งไม่ได้เอามานะ ตัวหนึ่งแบ่งไว้เก็บไว้นะครับ เอามาใช้แค่ตัวหนึ่งนะ นี่นะดูใบสปินนะครับ แปลกตานะครับ ลวดลายสวยนะครับ นี่ กัดวัดติดนะครับ เสียดายมากเลยตัวที่สองใหญ่กว่านี้นะ หลุดนะครับ ไปลุ้นกันครับ